สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช้เวลาประเดี๋ยวประดาวนะคะ ตอนนี้ถึงชัยนาทแล้วนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ พักทานข้าวกันก่อนเนาะ ยายเป็นยังไงบ้างยาย ยายกินค่ะ ยายยังกินอยู่นะคะ กิน ไอตัวที่เตรียมเอาไว้ให้เนี่ยไม่กิน
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะเหรอ
เดี๋ยวเขาก็กินเอง
ยังไม่ชิน เดี๋ยวไปเทให้กินที่นู่น
เดี๋ยวเขา
ขอบคุณ พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านนะคะ ที่ผลไม้แล้วก็คุณแม่ปราณีนะคะ แตงโม จากคุณแม่พิงค์แล้วก็น้องๆที่นำมาให้นะคะ แล้วก็พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านนะคะ ที่นำผลไม้รากไม้มาให้กับยายนะคะ ของยายเนาะ ตอนนี้ถึงชัยนาทกันแล้วนะคะ <laughs> คนขับมาแล้วเดี๋ยวเขียวลงไลฟ์นะคะ <laughs> เขียวมาบอกว่าถึงชัยนาทแล้ว คะ
มีน้ำไหม
น้ำอะไร น้ำกิน น้ำกินอยู่ในรถมีไหมตาเอ๋
ของเรามี
มีอยู่ในรถอะค่ะอยู่ตรงไหน
เนี่ยอยู่ในถังน่ะ
ลุงอยู่นี่ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแป๊บนึง
น้ำดื่มเรามี
ไหนลุงไปยัง ไม่เย็นได้ไหมอะลุงว่ากินเปล่า
อยู่ท้ายรถกระบะก็มีนะ
ตรงไหน
ช่วงท้ายอ่ะ เราเตรียมไว้นั่นแหละเป็น3 ขวดตรงใต้ถุงกล้วยอ่ะ เอาข้าวลงให้เราพื้นมันจะ